ใครที่ได้ดูตัวอย่างของ Guardians of Galaxy ภาคล่าสุดไปแล้วเนี่ยคงจะเห็นตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาสมทบใน เอ็ม ซี ยู นั่นก็คือ High Evolutionary นักพันธุศาสตร์อัจฉริยะที่คลั่งไคล้วิวัฒนาการแบบเข้าเส้น พลังของเขาจะเป็นยังไง และมีบทบาทอะไรใน comic บ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะเล่าเนี่ย เนื่องจากชื่อจริงของ High Evolutionary นั้นมีชื่อว่า Herbert Windham เพราะฉะนั้นผมจะเรียก High Evolutionary หรือ Herbert ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉายาพี่แกเนี่ยยาวๆเหลือเกิน เชื่อไหมครับว่านี่คือตัวละครใน เอ็ม ซี ยู ที่อาจจะโยงใยไปถึง X-Men ที่จะมาในอนาคตก็ได้ เพราะใน comic นั้น Herbert Windham ได้แรงบันดาลใจจากงานเขียนของนาธาเนียล เอสเซกซึ่งเป็นนักพันธุศาสตร์สมัยวิกตอเรียนู่น ชื่อนาธาเนียล เอสเซกเนี่ยพูดไปคุณอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าพูดชื่อมิสเตอร์ซินิสเตอร์เนี่ยคงพอจะคุ้นกันบ้างใช่ไหมล่ะครับเรื่องนั้นช่างมันก่อน พอได้แรงบันดาลใจปุ๊บ เฮอร์เบิร์ตก็คลั่งเรื่องวิวัฒนาการ ถึงขนาดสร้างเครื่องจักรที่เรียกว่าเครื่องเร่งวิวัฒนาการไว้ที่บ้าน และทดลองฉายรังสีใส่หนูจนตายแล้วตายอีก ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักที เวลามีการประชุม เฮอร์เบิร์ตก็เที่ยวไปเล่างานวิจัยเรื่องวิวัฒนาการของตัวเองให้นักพันธุศาสตร์ชื่อดังฟังถกกันไปถกกันมาคนอื่นก็บอกว่าเลิกทำซะเถอะ เรื่องแบบนี้มันต้องทำการ map รหัสพันธุกรรมให้สมบูรณ์ก่อน ถ้าทำไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยอีกสิบปีก็ล้มเหลวอยู่แบบนี้นี่แหละ พอโดนคนดังวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เฮอร์เบิร์ตก็แบบไม่พอใจมากๆครับ ตกเย็นก็ไปนั่งก่งกงจนเมาปลิ้น และระหว่างที่โซเซออกมาจากร้านเหล้าเขาก็ได้รับปึกกระดาษจากบุคคลปริศนาที่บันทึกข้อมูลรหัสพันธุกรรมเอาไว้อย่างสมบูรณ์ข้อมูลเสริมก็คือชายปริศนาที่เอาข้อมูลมาให้เฮอร์เบิร์ตเนี่ยเขาคือลูกผสม Inhuman กับ Deviant ที่มีชื่อว่าเฟเดอร์ ซึ่งเฟเดอร์ก็เป็นอัจฉริยะด้านพันธุกรรมที่ถูก Inhuman อัปเปหิออกจากเผ่า และเหตุผลที่เขาเอาบันทึกรหัส ดี เอ็น เอ มาให้เนี่ยก็เพราะว่าเขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวของผู้ชายคนนี้ และหวังว่าจะขับเคลื่อนวิวัฒนาการได้ ซึ่งเขาก็คิดไม่ผิด พอได้แปลน ดี เอ็น เอ ที่สมบูรณ์มา เฮอร์เบิร์ตก็เอากลับไปห้องทดลอง โดยทีนี้พี่แกเอาหมาที่ตัวเองเลี้ยงไว้เนี่ยมา test ซะเลย พอฉายแสงใส่ฟืบจากหมาดาลเมเชียนธรรมดาก็กลับวิวัฒนาการขึ้นมาเดินสองขาแบบมนุษย์ได้ซะงั้น ถึงแม้เจ้าหมาโชคร้ายจะถูกนายพรานยิงตาย แต่มันก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าการทดลองของเฮอร์เบิร์ตนั้นสำเร็จและมีแนวโน้มที่จะทำให้วิวัฒนาการเนี่ยก้าวหน้าไปมากกว่านี้ ดังนั้นเขาก็เลยชวนเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อโจนาธานดรูให้ย้ายครอบครัวไปตั้งศูนย์วิจัยบนภูเขาวันดากอร์ซึ่งห่างไกลผู้คน และโจนาธานดรูคนนี้เนี่ยก็คือพ่อของเจสสิก้าดรูหรือสไปเดอร์วูแมนนั่นเองครับอ่ามีตัวละครเกี่ยวข้องเพิ่มมาหนึ่งแล้วนะ ตอนแรกที่เฮอร์เบิร์ตกับโจนาธานเดินทางไปที่วันดากอร์เนี่ยเขาแค่ตั้งใจจะไปทำการทดลองในที่ห่างไกลผู้คนเฉยๆแต่บังเอิญที่ดินตรงนั้นเนี่ยดันมีแร่ยูเรเนียมเต็มไปหมดทำให้เฮอร์เบิร์ตรวยเละจากการขายแร่และพอมีทุนปุ๊บเขาก็อยากจะสร้างป้อมปราการแห่งวิทยาศาสตร์หรือ Citadel of Science แต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะคนงงคนงานก็ไม่มีมีกันแค่สองคนเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จน่าจะเป็นชาติและตอนนั้นเฟเดอร์ก็โผล่มาช่วยโดยการพาเฮอร์เบิร์ตไปหาพวกโมลอยสิ่งมีชีวิตสติปัญญาต่ำที่ดีเวียนเคยสร้างเอาไว้เพื่อใช้เป็นทาสเฮอร์เบิร์ตก็เลยเกณฑ์เอาพวกโมลอยนี่แหละมาใช้สร้างป้อมปราการซะเลย การก่อสร้างคืบหน้าไปได้ด้วยดีครับแต่ลางร้ายก็เริ่มส่อเค้าเข้ามาเหมือนกันพออยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเจสสิก้าดรูในวัยเด็กก็เริ่มมีอาการป่วยเพราะรับรังสีจากแร่บนภูเขาเยอะเกินไปเฮอร์เบิร์ตก็เลยช่วยรักษาเธอด้วยอุปกรณ์ฉายรังสีที่มีซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอกลายเป็นสไปเดอร์วูแมนในอนาคตแถมไม่นานหลังจากนั้นแม่ของเจสสิก้าก็ถูกมนุษย์หมาป่าฆ่าตายในคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกซึ่งเจ้ามนุษย์หมาป่าที่ว่าก็คือกรีกอร์รุสซอฟบรรพบุรุษของ Werewolf by Night นั่นเองอ่าเกี่ยวข้องกับอีกตัวละครหนึ่งแล้วนะ พอเกิดเรื่องต่างๆขึ้นมากมายนะครับโจนาธานก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วฉันไม่สามารถที่จะทำวิจัยบนภูเขานี้ได้อีกแล้วเขาก็เลยพาลูกสาวกลับอเมริกาส่วนเฮอร์เบิร์ตที่ต้องอยู่คนเดียวเนี่ยก็ดันโดนมนุษย์หมาป่าทำร้ายบาดเจ็บอีกตอนนี้เจ้าตัวก็คิดหนักแล้วครับว่าจะเอายังไงต่อดีถ้าอยู่ที่นี่ก็ต้องพึ่งอุปกรณ์ป้องกันตัวเฮอร์เบิร์ตก็เลยสร้างชุดเกราะขึ้นมาสวมใส่คือยังไงข้าก็จะวิจัยต่อแหละแต่ขอหาอะไรมาป้องกันตัวหน่อยเหอะพอสร้างเกราะเสร็จปุ๊บเจ้ามนุษย์หมาป่าก็ดันบุกเข้ามาในฐานอีกแถมยังฆ่าสมุนโมลอยไปหนึ่งตัวเฮอร์เบิร์ตในชุดเกราะก็เลยใส่เดี่ยวกับ werewolf และจับมันขังเอาไว้ได้ก่อนที่จะทราบในภายหลังว่าเจ้ามนุษย์หมาป่าตนนี้เนี่ยคือมนุษย์ที่ถูกคำสาป ยังไงก็ตามเฮอร์เบิร์ตวินแฮมก็เดินหน้าทำการทดลองของเขาต่อไปแม้จะเหลือเพียงลำพังเขาจับสัตว์ต่างๆมาเร่งวิวัฒนาการและเรียกพวกมันว่านิวเมนโดยนิวเมนตัวแรกที่เฮอร์เบิร์ตสร้างก็คือโบวามนุษย์วัวเพศเมียที่เคยมี Easter egg โผล่มาในซีรีส์วันด้าวิชั่นจากนั้นเขาก็เริ่มฝึกให้พวกมันต่อสู้จนในที่สุดพวกนิวเมนเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มเรียกตัวเองว่าอัศวินแห่งวันดากอร์และเรียกเฮอร์เบิร์ตวินแฮมว่า High Evolutionary มันจึงกลายเป็นสมญานามของเขามาตั้งแต่นั้น ถ้าพูดถึงวิวัฒนาการนะครับแว่น Ophtus เองเขาก็มีวิวัฒนาการเช่นเดียวกันจากรุ่น Zero นะครับแตกแขนงออกมาเป็นมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวและล่าสุดกับ Exalted Series นะครับที่มีมาให้เลือกถึงห้ารุ่นด้วยกันทั้งห้ารุ่นนี้เป็นวัตถุดิบแบบพรีเมียมเหมือนกันทั้งหมดนะครับแตกต่างแค่ทรงแว่นที่คุณชอบใส่แบบไหนใส่แบบไหนแล้วดูดีที่สำคัญคือวัสดุทนทานหมดปัญหาขาแว่นหลวมและขาแว่นเนี่ยบางเฉียบนะฮะใส่กับหูฟังยังไงก็ไม่เจ็บหูถ้าใส่โค้ด Necross นะครับรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยทั้งเท่วัสดุดีราคาก็ไม่แพงยังไงก็อย่าลืมไปจัดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Necross ด้วยนะป่ะไปดู super hero profile กันต่อครับผม เอาละครับหลังจากที่ High Evolutionary เนี่ยตั้งรกรากและมีกองทัพบนเขาวันเดอร์กอร์เรื่องวุ่นวายก็ยังไม่จบคือภูเขาลูกนี้เนี่ยเรื่องเยอะมากๆเพราะต่อมาวิญญาณพ่อมดในยุคโบราณนู้นก็ดันสิงร่างโจนาธานเพื่อกลับมาบอกกับเฮอร์เบิร์ตว่าที่วันเดอร์กอร์เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่เทพปีศาจคาทอนถูกผนึกอยู่แล้วป้อมปราการของเฮอร์เบิร์ตก็ดันไปสร้างทับที่ผนึกพอดีเปรียบแบบไทยให้เข้าใจง่ายๆก็คือเอ็งกำลังสร้างบ้านทับป่าช้าเก่าอยู่นะเว้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ย้ายไปซะตอนแรกเฮอร์เบิร์ตก็ไม่เชื่อหรอกครับมาสายวิทย์ซะขนาดนี้มาพูดเรื่องปีทรงปีศาจอะไรอย่ามาเพ้อเจ้อนะแต่ไปไปมาๆคาทอนดันมีจริงซะอย่างนั้น High Evolutionary กับกองทัพนิวเมนจึงเปิดศึกทำสงครามกับคาทอนและขับไล่มันกลับไปได้สำเร็จ เวลาใกล้ๆกันหลังจากจบศึกกับคาทอนได้ไม่นานก็มีหญิงคนหนึ่งที่ชื่อแม็กด้าเนี่ยมาขอหลบภัยและคลอดลูกแฝดที่ปราการของเขาซึ่งเด็กทั้งสองคนนี้ก็คือปีเอโตรกับวันด้าแม็กซิมอฟและเหตุผลที่วันด้าแฝดน้องมีพลัง Chaos Magic ก็มาจากอิทธิพลของคาทอนนี่แหละ ถึงแม้พวกนิวเมนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ High Evolutionary เนี่ยพัฒนาขึ้นแต่ก็ไม่ใช่พวกมันทุกตัวนะครับที่จงรักภักดียกตัวอย่างเช่นมันจะมีนิวเมนอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อแมนบีสมนุษย์สัตว์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ทำให้มันฉลาดกว่านิวเมนตัวอื่นแถมยังมีความทะเยอทะยานมากกว่าทำให้แมนบีสเนี่ยพยายามจะก่อกบฏขึ้นเป็นใหญ่แทนนายจนทอต้องมาช่วยปราบซึ่งไอ้แมนบีสตัวนี้แหละครับที่แสบนักแลเดี๋ยวคุณฟังต่อไปเนี่ยจะได้หนึ่งฮา พอนิวเมนเพิ่มจำนวนมากขึ้นเฮอร์เบิร์ตก็รู้สึกว่าภูเขาวันดากอร์เนี่ยมันเล็กเกินไปแล้วเขาก็เลยขนบริวารออกนอกโลกไปตั้งรกรากที่ดาววันดากอร์ทูซึ่งเขาตั้งชื่อเองนะแต่ที่นั่นเนี่ยพวกนิวเมนก็ดันเกิดบ้าคลั่งอาละวาดกันยกใหญ่แถมตอนนั้น High Evolutionary กำลังทำโครงการทดลองโดยจับฮักมากะว่าจะลองวิวัฒนาการเจ้ายักษ์เขียวตัวนี้ไปข้างหน้าอีกสักล้านปีแต่พวกนิวเมนดันอาละวาดจนฮักหลุดออกมาทีนี้ดาววันดากอร์ทูก็เลยกลายเป็นสงครามระดับย่อมๆและเฮอร์เบิร์ตที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ก็รู้สึกสิ้นหวังเหลือเกินแบบเฮ้ยทำไมกันนะแค่จะทำให้ทุกอย่างมันพัฒนาไปในทางที่ดีเนี่ยทำไมอุปสรรคมันถึงเยอะขนาดนี้คิดแล้วพี่แกก็นอยรับประทานนะครับก็เลยเข้าไปนอนในเครื่องวิวัฒนาการที่ตอนแรกจะใช้กับฮักจากนั้นก็อีโวตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ในอีกหนึ่งล้านปีข้างหน้าซะเลยในภาวะนั้นเฮอร์เบิร์ตได้รับสติปัญญาทุกแขนงจะเรียกว่าตรัสรู้สรรพสิ่งเลยก็ว่าได้และเมื่อรู้ทุกอย่างแล้วเขาก็อยากจะปล่อยวางไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอีกเฮอร์เบิร์ตจึงปลดปล่อยพวกนิวเมนให้กลายเป็นสัตว์ไปทั้งหมดและตัวเขาก็สลายไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ในเวลาต่อมาหลังจากที่ High Evolutionary ได้พบเห็นความเป็นไปของชีวิตทั่วจักรวาลเขาก็กลับคืนสู่กายเนื้ออีกรอบนึงเพื่อที่จะสร้างโครงการเมกะโปรเจกต์เริ่มจากการสร้างสถานีอวกาศเพื่อเป็นฐานปฏิบัติการก่อนเลยแต่ระหว่างที่คิดวางแผนอยู่นั้นลูกสมุนก็ติดต่อเข้ามาว่าเออท่านครับท่านครับช่วยมาดูอะไรนี่หน่อยครับพอดีผมเก็บดักแด้แปลกๆมาได้อันหนึ่งเห็นมันลอยเท้งเต้งอยู่ในอวกาศก็เลยเอาเข้ายานมานะครับท่านพอได้ยินลูกน้องเรียกนะครับ High Evolutionary ก็หงุดหงิดว่า คนกำลังใช้ความคิดมาเรียกอะไรก็ตอนนี้ ถึงจะบ่นกระปอดกระแปดแต่เขาก็ไปดูฮะ และเขาก็พบเจอกับสิ่งที่ว้าวมากๆ ไม่รู้ว่าข้างในนี้มันเป็นอะไรล่ะ แต่มันต้องเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอน เขาก็เลยพูดกับตัวเองว่า เอาละวะ คราวนี้แหละข้าจะได้มีลูกชายที่เจ๋งอย่างไม่เคยมีมาก่อนแน่นอน ของข้างในนี้มันต้องดีกว่านิวเมนที่ข้ามีอยู่แน่ๆ พอพูดจบปุ๊บอดัมวอร์ล็อกก็ telepathy เข้ามาในหัวเลยว่า เฮ้ยใครลูกเอง อย่ามามั่วนะ ข้าก็คือตัวข้าไม่ใช่ลูกของใครทั้งนั้น และถ้าไม่อยากมีเรื่องแล้วก็ช่วยเอาดักแด้ของข้าเนี่ยกลับไปลอยในอวกาศเหมือนเดิมซะ เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ข้าจะออกมา นะ อย่าให้ฉุนไม่ต้องให้พูดซ้ำ โดนด่าเข้าไปแบบนี้ High Evolutionary ก็เงิบไปเลยดิครับ เจอผู้มีพลังสูงๆของจริงเข้าให้ถ้าไม่ทำตามใจคงไม่ดีแน่ แต่ก่อนจะเอาดักแด้ไปลอยที่เดิม เฮอร์เบิร์ตก็เลยเล่าแผนการสร้างโลกในอุดมคติให้อดัมฟังว่าไอ้โลกมนุษย์แต่เดิมเนี่ยนะ มันเต็มไปด้วยความชั่วร้ายที่เกิดจากความก้าวร้าวของมนุษย์ ผู้คนเข่นฆ่าทำสงคราม ความหายนะเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า ดังนั้นข้าเลยคิดจะเดินหน้าโครงการ Counter Earth เพื่อสร้างโลกที่มนุษย์ไม่มีสัญชาตญาณในการฆ่าขึ้นมา เอาแบบให้วิวัฒนาการไปสักพันล้านปีจะได้เห็นความเจริญแท้ๆ เอาอย่างนี้ไหมล่ะท่าน ก่อนจะกลับไปลอยเท้งเต้งเนี่ยท่านก็อยู่ดูซะหน่อยเป็นไง พูดจบเฮอร์เบิร์ตก็ลงมือสร้าง Counter Earth เลยครับ กระบวนการดำเนินไปได้อย่างเรียบร้อย ซึ่งระหว่างที่กระบวนการเดินหน้าไปเนี่ย High Evolutionary ที่เหนื่อยมานานก็เกิดง่วงแล้วก็ผล็อยหลับไปซะอย่างนั้น แถมจังหวะที่หลับก็ดีสุดๆ เพราะพอหลับปุ๊บ เจ้าแมนบีสซึ่งเป็นนิวเมนทรยศก็ขับยานเข้ามาบุกสถานีอวกาศแล้วแอบไปตั้งโปรแกรมใหม่ตอน High Evolutionary กำลังหลับอยู่ ซีนนี้มั่งอย่างกวนส้นตีนเลยฮะ คือต้องใช้คำนี้จริงๆ เพราะเจ้าแมนบีสเนี่ยเข้าไปดูเครื่องเร่งวิวัฒนาการ โอ้ไหนดูซิไอ้หมอนี่เนี่ยมันจะสร้างโลกที่มนุษย์ไม่มีสัญชาตญาณในการฆ่านี่หว่า เปลี่ยนแม่งซะเลยดีกว่า จากนั้นพี่แกก็ป้อนโปรแกรมใหม่ทั้งหมด อารมณ์แบบเซิร์ฟนี้เนี่ยข้าเป็น จี เอ็ม แล้วโว้ย ว่าแล้วพี่แกก็คีย์ระบบให้มนุษย์ใน Counter Earth เนี่ยฆ่ากันรัวๆ ปั๊ม unit ป่าเถื่อนขึ้นมาแบบยับๆ ถ้าภาษาเกมเมอร์ก็คงเรียกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมีแต่คน toxic เต็มไปหมดตีกันให้ยับ พี วี พี กันทั้งดาว พอกลายเป็น Counter Earth ที่ไม่สมบูรณ์ เจ้าของเซิร์ฟที่เพิ่งตื่นก็เดือดจัดเลยครับ แต่เฮอร์เบิร์ตก็ดันสู้แมนบีสไม่ได้ เพราะโดนโจมตีด้วยระเบิดกระแสจิตทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ ตอนนั้นอดัมวอร์ล็อกที่นอนดูเหตุการณ์อยู่ในดักแด้ก็รู้สึกทนไม่ได้ เขาก็เลยออกมาช่วยไล่แมนบีสจนมันหนีไปที่ Counter Earth ตอนนั้น High Evolutionary เศร้าจัดเลยครับ เรียกว่าร้องไห้หลั่งน้ำตากันเลยทีเดียวที่โปรเจกต์พังพินาศเพราะมีเกรียนมาป่วน ดังนั้นเขาก็เลยคิดจะทำลาย Counter Earth ทิ้งทั้งหมด แต่อดัมก็บอกว่า เฮ้ย อย่าพึ่งเลย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวข้าไปตามฆ่าแมนบีสและกอบกู้ Counter Earth ให้ พอได้ยินดังนั้นเฮอร์เบิร์ตก็ตกลงและได้มอบ Soul Gem กลางหน้าผากให้อดัมเป็นของขวัญ และอดัมก็เดินทางไปกอบกู้ Counter Earth ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ สำหรับ Counter Earth ของ High Evolutionary เนี่ยนะครับ แม้มันจะเป็นผลงานชิ้นเอก แต่ก็ทำให้เจ้าตัวต้องเจอปัญหาไม่น้อยเหมือนกัน วันดีคืนดีกาแล็กตัสก็จะมากิน เอาอย่างนี้ พวกคุณอ่ะชอบล้อท่านพ่อตาว่าเป็นกระสอบทรายอวกาศอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อย่างน้อยเขาก็ชนะ High Evolutionary ได้กันแล้วกัน ถ้าตอนนั้น Fantastic Four ไม่มาช่วยเนี่ยรับรองว่าเละแน่ๆ โดนเขมือบทั้งดาว แต่แค่เรื่องกาแล็กตัสจะมากินดาวเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยถ้าเทียบกับตอนที่ Counter Earth โดนพวก Beyonder ขโมยไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ คือ Beyonder ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือไอ้พวกที่ทำให้เกิด Incursion นี่แหละ ถึงแม้พวกมันจะมองว่า Counter Earth ที่ High Evolutionary สร้างขึ้นจะเป็นแค่ภูมิปัญญาระดับเด็กอนุบาล แต่ลึกๆพวกมันก็กลัววิวัฒนาการที่ไม่อาจคาดเดาถึงผลลัพธ์ มันก็เลยพยายามตัดไฟแต่ต้นลมไปก่อน พอดาวตัวเองโดนขโมยแถมคนขโมยเป็นพวก Beyonder เฮอร์เบิร์ตก็เลยนอยรับประทานอีกแล้วฮะ โห คุณคิดดูดิ ทุ่มเทกับวิวัฒนาการมาตั้งนาน พอได้เห็นพวก Beyonder เนี่ยก็รู้สึกว่า โอ้โห ยังห่างชั้นเหลือเกิน ทำยังไงก็เทียบเคียงไม่ได้สักนิด ทำไมข้าถึงได้กระจอกแบบนี้วะ และพอท้อแล้วต้องทำไง ก็หาเรื่องตายสิจ๊ะ แต่จะฆ่าตัวตายก็ไม่ได้นะครับเพราะชุดเกราะที่ใส่เนี่ยมันดีจัดๆ พยายามฆ่าตัวตายทุกวิธีมันก็ฟื้นคืนชีพให้ใหม่ตลอด เฮอร์เบิร์ตก็เลยใช้พลังเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นลิงนะเพื่อล่อให้ฮักมาสู้ด้วย แต่ขนาดนอนให้ฮักต่อยแล้วต่อยอีกฮักก็ยังต้องทุบอยู่นาน จนในที่สุดชุดเกราะก็พังในระดับที่เขาสามารถตายได้ เฮอร์เบิร์ตจึงวิวัฒนาการตัวเองถอยหลังจนกลายเป็นสัตว์เซลล์เดียวไปซะเลย นี่เป็นน้ำน้ำเมือกเมือกไอเนื้อเรื่องตอนนี้แหละครับที่ทำให้ High Evolutionary เนี่ยกลายเป็นตัวร้ายที่ชัดเจนขึ้น การได้เห็น Beyonder ทำให้เขาเสียสติและคลั่งการวิวัฒนาการยิ่งกว่าเดิม อย่างที่บอกไปว่าชุดเกราะของเขาเนี่ยดีมากๆ เพราะฉะนั้นไม่นานมันก็คืนสภาพ High Evolutionary จากสัตว์เซลล์เดียวกลายมาเป็นมนุษย์ยุคอนาคตแบบเดิมเป๊ะๆ และคราวนี้เฮอร์เบิร์ตไม่คิดจะทำการทดลองเงียบๆในที่ห่างไกลเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่เขาคิดจะไปยุ่มย่ามกับการวิวัฒนาการมนุษย์โลก เหตุผลก็คืออยากให้ชาวโลกเนี่ยมีความสามารถเทียบเท่ากับพวก Beyonder ในสักวัน นั่นทำให้เขากลายเป็นศัตรูที่ต้องปะทะกับพวกฮีโร่หลายต่อหลายครั้ง เพราะต้องการเปลี่ยนแปลงโลกตามอำเภอใจ เกร็ดความรู้อีกอย่างเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็คือ High Evolutionary นั้นเกลียดการโคลนนิ่งมากๆ เพราะสำหรับ High Evolutionary แล้วเขาชอบที่จะเร่ง Evo ไปข้างหน้ามากกว่า แต่การโคลนเนี่ยคือการทำให้วิวัฒนาการย่ำอยู่กับที่แต่แต่พี่แกก็มีทำบ้างเวลาจะใช้ประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นตัวละครที่ชื่อลูมินัสร่างโคลนที่สร้างขึ้นจาก ดี เอ็น เอ ของปีเอโตรกับวันด้าที่สามารถใช้ได้ทั้งเวทมนต์และเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าควิกซิลเวอร์ซะอีก ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างความแสบของหมอนี่สักนิดว่า High Evolutionary เนี่ยเคยสร้างความบรรลัยอะไรเอาไว้บ้าง ยกตัวอย่างสั้นๆ ก็จะมีการใช้ดาวเทียมทำลายพลังของ mutant ทุกคนบนโลก ใช้ระเบิดยีนฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ไม่ใช่มนุษย์ทำให้ Counter Earth พุ่งชนโลกเพื่อรีเซ็ตวิวัฒนาการ แต่โชคดีที่ทั้งหมดที่พูดมาถูกพวกฮีโร่ขัดขวางเอาไว้ทุกครั้ง แต่ก็นั่นแหละครับเอาจริงๆจะพูดว่าเจ้านี่เป็นคนที่จิตใจชั่วร้ายก็คงพูดได้ไม่เต็มปาก น่าจะเรียกว่ามีความคลั่งไคล้วิวัฒนาการที่บิดเบี้ยว จนส่งผลร้ายต่อมนุษยชาติมากกว่า และที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย คุณจะเห็นว่า High Evolutionary นั้นมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครมากมายที่โผล่มาแล้วใน เอ็ม ซี ยู และที่ยังไม่โผล่ก็อีกเพียบ ยังไงหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะทำให้คุณเอาไปขบคิดกันต่อนะครับ ส่วนวิเคราะห์เรื่องราวในตัวอย่าง Guardian สาม เนี่ย ถ้าไม่ยุ่งจนเกินไปเดี๋ยวจะทำคลิปวิเคราะห์มาให้ชมนะครับ วันนี้ไปละครับ บ๊ายบายจ้า